กลับเข้าสู่ชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสาม ค่ะในรอบเปิดวง กับการค้นหาค่ะโรงเรียนที่สามนะคะที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปค่ะและรอบนี้นะคะคือโรงเรียนวัดทรงธรรมจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะจะมาในบทเพลง
นี
นี่เพลงจันทร์และเพลงคิดถึงค่ะ
่
ครูสลาคะ สองบทเพลงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ท้าทายมากครับ
โอ้โห ค่ะ
ท้าทายเพราะว่าแน่นอนเป็นเพลงเพราะเพลงดังทั้งทั้งสองเพลงเลย
ค่ะ
แต่ว่าดูเหมือนว่าก้ำกึ่งว่าจะอยู่ในพื้นที่ใดระหว่างลูกทุ่งกับเพลงป๊อปหรือว่าเพลงร็อก
อืม
เพลงแรกเพลงจันทร์นี่เขียนโดยนักแต่งเพลงมือทองของ อาร์ เอส ในยุคหนึ่งเลยนะครับ คืออาจารย์เจษฎาหันช่อ และต้นฉบับเป็นผู้ชายครับโจธนรัตน์ แต่ว่าเพลงนี้ถูกนำมา cover หลายรูปแบบ ทั้งในแบบลูกทุ่งก็เคยทำ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพลงนี้ไม่ใช่โจทย์ยากในการร้องในพื้นที่ของลูกทุ่ง เป็นเพลงเพราะและสามารถสื่อสารผ่านเวทีลูกทุ่งได้อย่างสบาย
ค่ะ
ส่วนเพลงที่สอง อันนี้ท้าทายจริงๆ เพราะชื่อเพลงคิดถึง
คิดถึง ค่ะ
ที่ท้าทายเพราะว่าคนแต่งคือพี่กวางณัฐภพ เป็นนักแต่งที่แต่งให้พี่ก๊อตก็หลายเพลงนะครับ สมหวังนะครับก็คนคนนี้นะ
ครับ
รักเธอประเทศไทยก็คนคนนี้
ครับ
แต่นี่คือเพลงคิดถึงที่เขียนให้กับพี่หรั่งร็อกเกต้าเป็นต้นฉบับ เป็นเพลงร็อกเป็นเพลงอีกพื้นที่หนึ่งอย่างชัดเจนเลย วันนี้เรากำลังมองว่าเมื่อนำเพลงจากพื้นที่อื่นมาใช้ในพื้นที่ของลูกทุ่งนี่ไม่ใช่ข้อจำกัด แต่เราจะถูกมองด้วยกฎเกณฑ์ของความเป็นลูกทุ่ง
ค่ะ
เราอยากรู้ว่า จะแปลงร่างจากเพลงประเภทอื่นมาอยู่ในพื้นที่ลูกทุ่งอย่างไร
อืม
ผ่านดนตรี
ค่ะ
ผ่านลูกเอื้อนลูกเล่นของคนร้อง น่าสนใจท้าทายครับ
ค่ะ
ทำให้เต็มที่ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐริกาธัญญะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องไข่มุกค่ะ มาจากโรงเรียนวัดทรงธรรม ผู้อำนวยการชื่อนายประภาสกรุดพันธ์ค่ะ ครูผู้สอนครูกิตติศักดิ์ ครูเล ครูเหลิม ครูตั้มค่ะ บทเพลงที่จะร้องวันนี้เพลงจันทร์และเพลงคิดถึงค่ะ ความพิเศษของโชว์นี้คือมีการแสดงโขน เรานำเรื่องราวของรามเกียรติ์มาเล่าในแบบลูกทุ่งค่ะ ตอนซ้อมก็รู้สึกกดดันค่ะ แต่ก็มีคุณครูคอยสอน พี่ๆคอยเป็นกำลังใจให้ค่ะ ก็อยากขอบคุณท่านผอ.และคุณครูที่ฝึกสอน และเพื่อนๆในวงค่ะ ฝากโรงเรียนวัดทรงธรรมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ พวกเราจะทำออกมาให้เต็มที่ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะเชิญรับชมนะคะโชว์จากโรงเรียนวัดทรงธรรมจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะในบทเพลงจันทร์และเพลงคิดถึงเชิญรับชมได้เลยค่ะ
แลไปในท้องสาคร เห็นหมู่นิกรมัจฉา เกลื่อนกลนข้าผลศิลา ก็โกรธาดังไฟบรรลัยกัน
จันทร์คืนแรมวับแวมอยู่บนปลายฟ้า คงลาอ่อนแรงทอแสงแหว่งวาวครึ่งดวง คืนเงามันเศร้ามันซึมในสวง จันทร์เพียงครึ่งดวง คล้ายจันทร์เจ้ารอใคร จันทร์คืนแรมวับแวมมีเพียงครึ่งใบ คงดังกับใจฉันที่มีเพียงครึ่งดวง คอยรักที่จะเติมเต็มในสวงโอ้ใจครึ่งดวง เฝ้ารอมานานนาน จันทร์เอ๋ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตาหลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกล แสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจถึงจะเต็มดวง
อันปิตุเรศบันเกิดกล่าว ของเจ้านั้นเชี่ยวชาญสนาม เป็นยอดทหารของพระราม นามกรชื่อศรีหนุมาน มีมาลัยกุณฑลขดแก้วเขี้ยวเพชรปลายแพรวฉายฉาน หาวเป็นดาวเดือนชัชวาล หอทยานไปได้ในอัมพร
จันเอ้ยจันที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตาหลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจถึงจะเต็มดวง คงมีวันที่จันเจ้าจะเต็มใบ แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหม วันนั้น หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน ไม่มีวันนั้น วันที่ใจ เต็มดวง คนเดียวที่คิดถึง ที่รักเธอเป็นดังดวงใจ เธอไม่มาด้วยเหตุใด จะไปไหนก็ไม่บอก ทิ้งฉันไว้ คนเดียว คนเดียวที่คิดถึง ป่านนี้ใจเธอคิดอะไร คิดถึงฉันหรือเปล่า ว่านอนหนาวหัวใจ เหงาเกินคำบรรยาย เลยเวลาเธอไม่มาหา รู้บ้างไหม ว่าฉันคอย กำลังใจเริ่มจะถดถอย น้ำน้อยน้อยล้นออกตา คิดถึงเธอแทบใจจะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอคนเดียว เลยเวลา เธอไม่มาหา รู้บ้างไหม ว่า ฉันคอย กำลังใจเริ่มจะถดถอย น้ำน้อยน้อยล้น ออกตา คิดถึงเธอแทบใจจะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอคนเดียว คิดถึงเธอทุก วินาที อยากจะพบเธอ คนเดียว
เชิญค่ะ
กระชากใจเหลือเกินโชว์
โอ้โห
แพนร้องไห้
มันโดนมันโดนค่ะสองเพลงเรียกว่าเป็นเพลงที่แบบโอ้โห กินใจมากๆไม่ไม่รู้พูดพูดไม่ออกเลยค่ะ
ผมดูแล้วเคลิ้มตามเรื่องราวที่ที่น้องเขาได้นำเสนอมา
ค่ะ
และเห็นภาพหมดเลย
ซาบซึ้งกินใจ
ผมผมไม่ไม่หันไปหาแพนเค้กเลยนะ
ค่ะ
ผมกลัวผมร้องไห้ตาม ที่หนูหนูยังไม่หยุดเลยยังไม่หยุดเลย <laughs> ครับผม
มันโดนมันโดนค่ะเชื่อว่าหลายๆคนที่ที่ได้ดูโชว์นี้ต้องประทับใจมากๆ
ให้นักร้องนำแนะนำตัวก่อนดีไหม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐริกาธัญญะค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าไข่มุกค่ะ
เคยมาชิงช้าสวรรค์ไหมคะ
ไม่เคยค่ะแต่เคยมาที่
ไม่เคย
Workpoint ค่ะมาอัดรายการค่ะ
รายการอะไรคะ
ไมค์ทองคำค่ะ
ไมค์ทองคำอาคะ
ถือว่าเป็นประสบการณ์นะคนที่ผ่านเวทีไมค์ทองคำอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็จะได้อะไรกลับไป
ต้นกล้าเล็กๆในวันนั้นวันนี้มาเป็น
ป่าใหญ่
ป่าใหญ่ที่มีแข็งแรงมากขึ้น
จากต้นกล้าก็กลายเป็นป่าใหญ่ครับ
ให้เราได้ชมผลงานนะคะนั้นขออนุญาตเรียนเชิญคณะกรรมการขอเริ่มจากครูเบิร์ตก่อนนะคะเพราะว่าเชื่อว่าโชว์นี้ก็ตระการตา มากๆค่ะ
ก็ไม่ต่างอะไรกับแพนเค้กเหมือนกัน เพราะว่าพูดแล้วก็จะร้องไห้เหมือนกัน
ครับ
คือดูตอนที่พ่อกับลูกเขาหยอกกันนะเราคิดถึงพ่อเราอะ คือการแสดงทุกอันเนี่ยมันจะไปแตะประสบการณ์ความรู้สึกของแต่ละคนที่มีประสบการณ์แตกต่างกันนะครับอย่างคุณแพนเค้กก็คงจะมีมุมหนึ่งของผมก็จะมีมุมหนึ่งของคุณพ่อนะครับความหยอกล้อแล้วก็เข้าใจนางสุวรรณมัจฉาที่ต้องสูญเสียสูญเสียทั้งลูกสูญเสียทั้งสามีด้วยนะครับเขามาตีความได้ดีอันเนี้ยเป็นเป็นการเล่าเรื่องวรรณคดีไทยนะครับเราได้เห็นนาฏศิลป์ไทยกับนาฏศิลป์สากลอยู่ร่วมกันอย่างลงตัวครับ อันนี้คืออันนี้คือปิติปิติหลายอย่างชื่นชมนะครับชื่นชมมากแล้วก็คือเล่าได้ดีแล้วก็เชื่อมโยงภาพได้สวยนะครับไม่รู้สึกขัดเลยนี่สิคือสิ่งที่เราต้องการแต่ถ้าเผื่อชาวต่างชาติหรือใครมาดูก็ตามก็จะบอกเลยว่านี่แหละวัฒนธรรมไทยเขาใช้เทคนิค contemporary dancer หลักสำคัญเลยที่ต้องมีเลยนะครับหนึ่งคือความยืดหยุ่น stretching สองคือความสมดุลหรือ balance นะครับสามคือความแข็งแกร่งคงทนที่จะอยู่ในการแสดงนี้จนจบแดนเซอร์ทีมนี้มีครบเลยสามอย่าง มันทำให้เห็นว่าเขา train กันมาดีฝึกกันมาดีนะครับมีอะไรล่ะที่จะต้องเตือนก็อาจจะมีเรื่อง prop บ้างต้องระวังเนาะมีหวาดเสียวเหวี่ยงโฟมถึงจะเป็นโฟมก็ตามนะครับแล้วก็ขอย้อนกลับไปที่การเปิดการแสดงนะครับโดดเด่นมากเลยคือนักดนตรีไม่ให้เขาเป็นแค่นักดนตรีอย่างเดียวอะเขามีเทคนิคมีการท่าโขนมีท่าอะไรของเขาเนี่ยทำให้มันสอดคล้องและลงตัวดีนะครับก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็จะพูดว่าว้าวว้าวว้าว
โอ้ โอ้โหมาเป็นชิงร้อยชิงล้านเลยนะฮะมีว้าวว้าวด้วย
ไม่ธรรมดาค่ะต้องเรียนเชิญครูสลาค่ะสำหรับบทเพลงเพราะๆทั้งสองบทเพลงนี้ที่แบบกินใจเหลือเกินค่ะ
ครูกำลัง สงสัยอยู่ว่าทั้งศึกษานารีและวัดทรงธรรมนี่มาผิดรอบหรือเปล่า นี่เข้ารอบเปิดวงนะยังไม่ใช่รอบชิง
นี่เพิ่งเริ่มเองนะคะ
นี่ซัดกันเต็มเลย
เหมือนชิงเลย
เหมือนรอบชิงหรือไม่ก็รอบรองเลย
เอาปรบมือสิครับ
เหมือนกลั่นแกล้งกรรมการยังไงไม่รู้ <laughs> คือโดดเด่นมากนะลูกด้วยด้วยวิธีคิดวิธีการแล้วก็ไม่อยากเชื่อว่าพอมาเจอกันเนี่ยทั้งสองโรงเรียนหาเรื่องที่จะเล่าแล้วก็ส่งเพลงในลักษณะคล้ายๆกันเลยมันก็เลยทำให้การมองเนี่ยต้องเจาะไปที่รายละเอียดมากพอสมควรเพราะว่าโดยฟอร์มและเท่ากันเลยวันนี้ครูชอบนักร้องนำครูชอบเนื้อเสียงและพลังเสียงลูกเปล่งออกมาเนี่ยโอ้โห ใช้แบตยี่ห้อไหนไม่รู้แต่มันมาดังดีเหลือเกิน <laughs> พลังเสียงดีมากลูกฟังอิ่มตั้งแต่ต้นจนจบอันที่สองก็ชอบความเชื่อมั่น แล้วก็กลายเป็นแม่ทัพที่ดีรวมไปถึงทักษะหรือว่าเทคนิคการร้องทั้งสองเพลง ถือว่าอยู่ในขั้นคนร้องเพลงเก่งเลย สมแล้วที่มาไมค์ทองคำตั้งแต่เด็ก <laughs> เพลงจำแทบจะไม่มีที่ติ คือเก็บรายละเอียดได้ดีลูกพลังเสียงดี แล้วก็สื่อสารดี ส่วนเพลงที่สองเพลงคิดถึงแน่นอนว่ามันมีความยากอยู่แล้ว โดยพันธุกรรมเขาเนี่ยไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นลูกทุ่งเลย ซึ่งครูก็ชมว่าทำได้ดีนะ รู้ว่าไข่มุกร้องในนามลูกทุ่งเลยลูกวันนี้ การออกเสียงการเก็บรายละเอียดต่างๆเนี่ยมาดีหมดเลย แล้วก็ดนตรีก็ส่ง แต่มามีจุดอ่อนที่ชัดเจนก็คือ การออกเสียงอะลูก มันคำว่าเชอเป็นเชอเนี่ยคิดถึงเชอพวกเนี่ย ซึ่งตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันมีแผลนะครับ ถ้ามีโอกาสร้องเพลงคิดถึงต่อไป เอาไทยแท้มากกว่านี้ลูก ลองร้องให้ฟังที่ต้องท่อนฮุก
คิดถึงเธอแทบใจจะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที
อันนี้คือถ้าร้องทั่วไปเลยจะจะเรียกว่าเท่ได้เลยนะฮะ แต่ถ้าบอกว่าร้องในนามลูกทุ่งนี่ มันเติมได้กว่านี้ คิดถึงเธอแทบใจจะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที มันก็เป็นลูกทุ่งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ว้าว
และต้นทุนไข่มุกทำได้หมดลูก ปรับแค่วิธีคิด และทุกอย่างจะตามมาหมดเลย สู้ต่อไปนะลูก
เอาแล้ว
ชื่นชม
ขอบคุณครูสลาค่ะอุ้ย
ฟังแค่สองท่านสูสีเลยนะ
สูสีค่ะ
อ่า
ดนตรีค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญครูหนึ่งค่ะ
อ่าแทบจะไม่น่าเชื่อว่านี่คือโรงเรียนมัธยม เพราะว่าทุกคนมีความรู้สึกเหมือนกัน พอมองมองโชว์ปุ๊บแล้วมันมันสะอึกนะแทบจะร้องไห้เหมือนกัน แล้วพอเห็นเป็นภาพหนุมานเป็นภาพโขนเงี้ยครูอยากบอกอีกครับ จริงๆครูอึดอัดใจมากนะครับ เพราะว่าโชว์มันดีมาก มันดีจนแบบ อยากทำเพลงนี้ให้เอง จริงๆนะ
โอ้
เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่าทางดนตรีทั้งโชว์นะลูกมันเหมือนกับเสียงกับภาพมันไม่ไปด้วยกันลูก พอมันมีบางครั้งที่มันสะอึกขึ้นมา เฮ้ยไม่น่าเลย ขอตรงนี้ไม่น่าเลย ช่วงแรกช่วงเริ่มท่อน เอ เนี่ยนักดนตรีมีการเล่นกันทีนี้ทำท่าโขน เราบอกโอ้โหตายแล้ว ถ้าเล่นขนาดนี้ คือยังไม่เคยเห็นวงดนตรีวงไหน ที่เล่นดนตรีแล้วมันเป็นธรรมชาติอะเล่นกันทำท่าลิง เฮ้ยมันดูสนุกอะแต่พอเข้าเพลงเท่านั้นแหละลูก สีหน้าพวกหนูเปลี่ยนทันที สิ่งที่มันเปลี่ยนเพราะว่ามันยากไปลูก สิ่งแรกเลยที่กูมองคือคีย์ต่ำไป พอตอนนี้พอน้องไข่มุกร้องคีย์เนี้ยมันเป็นคีย์ที่ยากมากเลยลูก เพราะเพลงแรกหนูร้องคีย์ F เพลงที่สองหนูร้องคีย์ G flat แล้วทางคอร์ดมันยากมากลูก พอฟังปุ๊บมันเลยขัดกับเรื่องราวที่ลูกๆเล่นเลย ข้างหน้าโคตรดีเลยลูก ดีมากเลย แต่พอเสียงที่มันมาเสียงมันไม่เข้าลูก ถ้าโชว์ขนาดนี้ร้องดีขนาดนี้ ดนตรีไม่ต้องคิดเยอะง่ายๆ เชื่อครูมันจะออกมาดีมากนะครับ ขอชื่นชมลูกๆนะครับโชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
อืม ก็ได้ความรู้เรียนรู้ไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ น้องๆเก่งมาก น้องๆเก่งมากค่ะ
ครับผมคุณผู้ชมครับช่วงหน้าจะได้รู้กันแล้วนะครับว่าโรงเรียนไหนจะเป็นโรงเรียนที่สามที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปกับชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสาม สักครู่รู้ผลครับ